ช่วงกินเที่ยว Around the World
เที่ยวตาม NICK Good Trip Go นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยนิกก็ยังพาทุกท่านเนี่ยเที่ยวทิปกันอยู่นั่นเองนะท่านผู้ชมครับ แล้ววันนี้เนี่ยนิกก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำก่อนเลยนะฮะกับร้าน Mother May I ตั้งอยู่ที่เอกมัยซอย 10 แยก 2 ร้านอาหารของเขาเนี่ยเป็นร้านอาหารสไตล์รสมือแม่ ถ้าคุณมาถึงร้านเขาเนี่ยแล้วมานั่งกินที่ร้านเนี่ยเขาบอกเลยนะว่ารสชาติอาหารเนี่ยเหมือนกินอยู่ที่บ้านนั่นเองนะครับและวันนี้ครับเรายังคงพาเที่ยวกันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับผมและในวันนี้เนี่ยนิกพาทุกท่านไปนั่นก็คือเมืองนาโกย่านั่นเองนะฮะเมืองนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายอย่างที่โด่งดังนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่นิกเนี่ยได้เดินทางไปท่องเที่ยวกับเฮียซ้งหรือว่าป๊าป๊าของนิกเนี่ยแล้วมีโอกาสครับได้ไปท่องเที่ยวในยามราตรีนั่นเองนะฮะเขาเนี่ยจะมีตลาดกลางคืนท่านผู้ชมที่เรียกได้ว่าถ้า feeling นะคล้ายๆข้าวสารบ้านเรานี่แหละแล้วก็เราเนี่ยก็จะได้มีการกินดื่มทั้งปิ้งย่างแล้วก็ดื่ม drink นิดๆหน่อยๆเรียกได้ว่าบรรยากาศของที่นั่นเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆแตกต่างจากข้าวสารนั่นก็คือว่าอากาศนั่นเองนะคุณผู้ชมอยู่ข้าวสารเนี่ยอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าอยู่นาโกย่าเนี่ยรับรองว่าเย็นกินปิ้งย่างไปอากาศเย็นๆนะจิบนิดนึงนะโอ้โหฟินสุดๆเลยล่ะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ใจกลางเมืองนาโกย่าครับท่านผู้ชม สถานที่แห่งนี้ยามค่ำคืนนะครับเป็นถนนสายราตรีก็ว่าได้นะครับ แต่มากกว่านั้นนั่นก็คือมีร้านอาหารร้านรวงต่างๆ ที่เรียกว่าโด่งดังมีทั้งเรื่องของราเมงร้านอาหารเกี่ยวกับปูยักษ์ต่างๆ มากมายนะครับ เรียกว่าครบครันกับใจกลางเมืองแห่งนี้ เพราะว่าเป็นถนนสายเศรษฐกิจอีกด้วยนะครับ แต่มากับเฮียซ้งเล่งหงนี่จะไปหาร้านแบบธรรมดากินแล้วก็กินกันมาเยอะละผมว่าเราไปหาของอร่อยสักร้านหนึ่งริมทางเป็นพวกร้านอะไร เดี๋ยวเราเดินดูนะฮะถ้าหากว่าชอบร้านไหน ผมจะพาท่านผู้ชมตามเราไปเลยครับ มาเลยครับ โอ้โหครับกลางค่ำกลางคืนนี่ไฟ ดูแสงสีของเขานะครับ โอ้โหตามมานี่ครับ มีอยู่ร้านหนึ่งผมสนใจ เป็นร้านเล็ก ๆ นั่งได้ประมาณนัก10 คนไปดูว่าเขาจะขายอะไรกันครับ เราเดินมาด้านในใกล้ๆเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าร้านนี้ขายอะไร ให้สังเกตอย่างที่ผมบอกไว้ภาษาญี่ปุ่นเราอ่านไม่ออก แต่ให้มองจากภาพของร้านเขาครับ ที่ป้ายของเขาจะเป็นรูปไม้เสียบ แล้วก็มีเนื้อสัตว์ต่างๆ ให้สันนิษฐานว่าเป็นร้านปิ้งย่าง <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตสั่งสักหลายไม้มาลองชิมดูหน่อยเผื่อท่านผู้ชมมานาโกย่าจะได้มาลองชิมกันบ้างครับ ท่านผู้ชมครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สั่งไป 5 ไม้ มีเนื้อวัวครับ มีตับไก่นะครับ มีเนื้อไก่ แล้วก็มีลูกชิ้นไก่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มอันนี้ก่อนเลย ลูกชิ้นไก่นาโกย่า โอ้โห ควันฉุย <laughs> อร่อยอ่ะ เนื้อนี่บดได้แบบไม่ละเอียดนะหยาบๆนะ แล้วก็ไอ้ซอสที่เขาทาเวลาเขาย่างเนี่ยบรรจงย่างมาก อร่อยเลย ชอบชอบ กินคู่กับนี่ครับ เนื้อไก่ย่างครับโรยพริกเข้าไปนิดนึง อบอวลด้วยซอสที่หอมหวาน ตับไก่ย่างเมืองนาโกย่าหอม อบอวลคือกรอบนอกนุ่มในไม่ได้สุกจนเกินไปไม่แข็งกระด้าง เรียกได้ว่าร้านปิ้งย่างพวกนี้ฝีมือชั้นเลิศเลย
เป็นยังไงบ้างครับกับสถานที่ท่องเที่ยวที่นิกกับเฮียซ้งเล่งหงเนี่ยพาไปท่องเที่ยวเห็นบรรยากาศแล้วถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตนะหมดโควิดเมื่อไหร่นะเราต้องเดินทางไปท่องเที่ยวกันให้ได้นะท่านผู้ชมพอลูกเล่งหงเนี่ยจะจัดให้คุณไปท่องเที่ยวแน่นอน